สวัสดีครับ FC ครับทักทายกับบรรยากาศตอนเย็นๆนะฮะตอนนี้ก็ กำลังเตรียมตัวที่จะออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกันนะครับ นะฮะ ตรงนี้ก็คือเป็นบรรยากาศ รอบๆบ้านนะครับ นะฮะมีผลไม้ แบบทิวทัศน์ ที่สวยงามมากนะฮะถือว่าเป็น รูปแบบคนบ้านๆนะฮะเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวพร้อมกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวตากล้องพูดบ้างตากล้อง
ออกกำลังกายทุกวันเหรอคุณพรชัย
นะฮะ
เอาวิ่งเลย
เดี๋ยวนี่มัน นะครับ เราก็เดี๋ยวมา นั่งคุยกันตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ก็เป็น หน้าบ้านนะครับเป็นบรรยากาศดีๆ นะนั่งตากลม สักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะไปออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกันนะครับ ก็เนื่องจาก คล้ายวัน นักข่าวนะครับวันที่ 5 มีนาคม พ.ศ. 2567 ปีนี้นะครับก็พรุ่งนี้นะฮะเป็นวันสื่อมวลชนแห่งชาติกันด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ พรุ่งนี้ก็จะไปทำบุญนะฮะ นะครับ ถือว่าเป็นอาชีพที่เรา รัก เป็นอาชีพที่เราทำอยู่ทุกวันนี้นะครับเป็นอาชีพสื่อมวลชนนะครับเพราะฉะนั้นก็พรุ่งนี้ก็จะมีกิจกรรมส่วนตัว อาจจะไปทำบุญตามวัดต่างๆนะฮะถือเป็นวันสำคัญของพวกเรานะฮะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันของพวกเรานะฮะ นะครับวันที่ 5 มีนาคม พ.ศ. 2567 นะครับฝากติดตามครับสวัสดีครับ